นี่ครับไอ้โง่เดี๋ยวเราจะไปดักไอ้โง่แฮะพองูติดแล้วพี่น้อง ปัด งูสิงติดพอนี้พอเน่าเหรอ พอแห้ง แสดงมันหมันขนาดเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเอาไปดัก เดี๋ยวเลือกก่อน อืมเดี๋ยวไปดักดักจะได้เดี๋ยวไปพอที่ดักแล้วก็ สักสองผมว่าถ้าไปใจด้วยกันครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ดักเลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะเอางูก่อน โอ้ครับพี่น้องเดี๋ยวเขามาดักพอสักสองวัน สองวันสองคืนพอมันจะได้แปดสักหมดได้เนาะ ครับดักนี่คือเคยดักมาก่อนแล้วเขาก็ให้อยากดักมาละ มงเขาครับพี่น้องมงเขา ไว้เขาดักแล้วครับแต่เขาก็จะ ไม่ขอดักสัก สองวันสองคืนครับพี่น้อง พอมันจะได้ไปได้ เขาให้ดักแล้วก็เขาให้ยกไปผมไปยังเคียนกัน โอเคครับ เรียบร้อยครับจะได้เดี๋ยวติดตามพอสองวันสองคืนเขาใกล้มาใจด้วยกันครับโอเคครับผมครับพี่น้องครับ เออหลังจากที่เขาดักได้สองวันเนาะ ฮ้อนกับฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยมันจะกัดแมงเถิน สี่สิบองศาไปแล้ว ฮ้อน โอ้ป่าพี่น้องเฮ้ย หันเนาะแต่ผมหันนะป่าเขามาอะไรเล่นไหนนี่ แต่ก็มีคนมาลักใจของผมพี่น้อง ผมเอา <laughs> มีคนมาลักใจเหรอแต่ก็ให้เอาไปบ่หมดพี่น้อง แต่ว่าแนมพูนคูณเลยพี่น้อง พอไผ่บุหูมันลัก นี่มาลักใจลักยกก็เอาไปให้เอาไปบ่หมดกระแบงเขาห้องเนาะ ก็เงียบเสบ ใจก็ให้โอ้มีอยู่ครับพี่น้องมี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 น้ำเพียนเพียนครับ เดี๋ยวผมลงใจเนาะ ดักไว้สองคืนไปเนาะ อ๋อมันเป็นจะมีแบบนี้ เป็นแนมคุณขนาดเลยคุณเนี่ยมันจะได้ป่ามาตีเล่นนี่แก โอ้โดนละ หากินยังไงเกวอนี่มันกะเอี้ยพี่น้องเอ้ย เสียนอนกินได้ไปได้พูดนะ คุยกันก่อน โอ้โหโอ้โหป่าอย่างน้อพี่น้องเอ้ย ดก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 พี่น้อง รุนครับพี่น้องรุน โอ้โห พี่น้องเอ้ยเป็นไรครับ เป็นไรครับ เป็นไรครับ นี่แหละครับสองวัน สองวันครับสองวัน สองวันครับเห็น สองคืนอืม นี่ครับเดี๋ยว โอ้โหรุ่นบิ๊กเลยนะ น้องเอ้ย โอ้โห รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ รุ่นจัดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน มีคนมานี่เจ้าหรอ ดูมายำ มายำโอ้โหกันนั่น
หากินง่ายๆสไตล์เกย์โวครับ เอาแม่กินครับนี่ลูกเลี้ยงนะ เอาอึ่งห้อง ป่าห้อง ป่าเป๊ะครับจะได้จะได้เดี๋ยวนะเขาจ้างมาย่ำครับแป๊บไม่ช่วยผมแล้วเขาเขาจ้างมาย่ำจ้างย่ำเอาลุ้นลุ้นลุ้น มีน้อยมีน้อยเอามันจะได้คน เข้ามานี่เอาหมดครับเข้ามามันมาขนาด เอากินปลาโง่ๆเลย เริ่มละเริ่มละ มันจะไปโชว์ได้ไหมหนึ่งตัวนี่นะ ป่าไม่ได้บวชอีกแล้ว เย็นเย็นเย็น ไปใหญ่ไปใหญ่ ไปใหญ่ครับไปใหญ่ ไปใหญ่ครับไปใหญ่ไปใหญ่สามแล้ว สี่ครับพี่น้องสี่
Big size ครับ big size โลโลโล อ่า เนี่ยก็ขังไว้เลยพี่น้อง ว่าแต่มันหมัน หากินเนี่ยไอ้เก๊โบ๊ทมันหมันนะ เนี่ยก็ขังไว้น่ะ อู้ไปแล้วอย่าหาว่าคุยเลย อย่าหาว่าไอ้เก๊โบ๊ทของแท้แน่แน่แน่ เลียนแบบได้ครับ ขนาดนี้เขาใจไปแล้วนะเขา พวกยืมไปกินพวกนั้นเนี่ย ว่ากันแต่ใครจะไปเอาไอ้โง่เขาแล้วหายไปละหลังละ อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่าน รุ่นโลครับรุ่นโลอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่านนี่โลเกิงครับพี่น้องรุ่นโลเกิงอีกแล้วครับท่าน เอาเกลือเด้อพี่น้องเด้อป่าแม่น้ำเนี่ยมันเบ็ดพี่น้อง สี่สิบเปียบกเด้อ หมดยัง ยังเอาไปกินป่าน้ำห้วยอ่ะ พบว่า หมดครับพี่น้องหมดละ โอเค เก็บเกินกระสอบครับพี่น้อง ได้อยู่นะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด subscribe หรือว่าแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ อย่าลืมลอกเลียนแบบเด้อสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ